วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่รำลึกถึงสามเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญเดือนหก หรือวันวิสาขะ ได้แก่ การประสูติ การตรัสรู้ และการปรินิพพาน เจ้าชายสิทธัตถะประสูติณสวนลุมพินีวัน ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะ เมื่อวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี เจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานณสาลวโนทยานของมัลลกษัตริย์ เมืองกุสินารา เมื่อวันอังคารขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีมะเส็ง โดยทั่วไปวันวิสาขบูชาถือเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งทางพุทธศาสนา และเป็นวันที่มีความน่าอัศจรรย์ที่มีเหตุการณ์สำคัญทั้งสามอย่างเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกัน